กลับมาช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับอาจารย์ววิมลเดชเกตอาจารย์ประจำสาขาวิชาการภาพยนตร์และวิดีทัศน์คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตครับ และก็อยู่กับน้องนักแสดงคนสวยน้องน้ำตาลด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ผมพลาดไปครับ ผมไม่ได้คุยกับผู้กำกับคนสวยนั่นก็คือน้องสายป่าน แต่วันนี้ผมก็อยู่กับนักแสดงคนสวยกว่าผู้กำกับครับ <laughs> นั่นแหละครับ ภาพยนตร์เรื่องโปสการ์ด
ค่ะ
เราได้เป็นนักแสดงนำเป็นนางเอก เล่นกับพระเอกที่เป็นน้องชายของพี่ นั่นก็คือน้องแบลลี่
นั่นเอง
ใช่ไหมฮะ รู้ไหมครับว่าพี่เป็นพี่ชายของแบลลี่
ใช่ค่ะ พี่ชายจริงๆเหรอคะ
พี่ชายจริง ๆเลย
เขาเก็บพี่มาเลี้ยงหรือเปล่า
เขาเก็บน้องพี่มาเลี้ยง
<laughs> อ๋อเหรอเหรอเหรอ
จริง ๆ เลย ถ้าพูดถึงหนังดีกว่านะครับ
โอเค
เป็นภาพยนตร์สั้น
ครับผม
นะคะซึ่งเป็นภาพยนตร์สั้นซึ่งเป็นโครงการของมหาวิทยาลัยรังสิตร่วมกับจังหวัดน่านและในขณะเดียวกันก็เป็นปริญญานิพนธ์ของสายป่านด้วย
อืม อ๋อ
เพราะในฐานะที่เรียนสาขาภาพยนตร์เนี่ยก่อนจบจะต้องทำผลงานปริญญานิพนธ์
ครับผม
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเลือกผลิตออกมาเป็นภาพยนตร์สั้น
ครับ
นะคะ
แล้วตอนนี้เนี่ยน้องน้ำตาลก็มาเป็นเด็กภาพยนตร์ด้วย
ค่ะ
นั่นคือเรียนสาขาภาพยนตร์
ได้ข่าวว่าเป็นเพื่อนของสายป่านด้วย
ค่ะก็
รู้จักกัน
ละครเรื่องแรกของตาลแสดงกับสายป่านค่ะแล้วก็
อืม
มัจจุราชสีน้ำผึ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมัจจุราชสีน้ำผึ้งทำให้มีโอกาสได้แบบรู้จักกันอะไรเงี้
ค่ะ
ครับ
ยค่ะแล้วก็ค่อนข้างที่จะคลิกกันในเรื่องของนิสัยหรือว่าอะไรแล้วแต่อะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึครับ เราเป็นนักแสดง เชื่อแน่ว่านักแสดงกับผู้กำกับต้องคุยกันในเรื่องบทในเรื่องของตัวเรื่อง
ใช่ ทิศทางละคร
อ่า
ค่ะ
ในภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้ครับ สายป่านเนี่ยกำกับเรื่องแรกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นนักแสดงของเรากับ ในหน้าที่ของผู้กำกับกับนักแสดงของสายป่านเนี่ยมันอาจจะแบบว่าเป็นในเขาเรียกว่าอะไรเป็นมือใหม่อยู่
ค่ะ
เราได้คุยยังไงกับสายป่านบ้างไหมครับ
คือถ้าจะบอกว่าในเรื่องของเป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะเป็นในแนวของผู้กำกับแต่ในส่วนของนักแสดงเนี่ยสายป่านเขาเป็นนักแสดงค่อนข้างจะมืออาชีพอยู่แล้วดังนั้นการที่เรามาคุยกันเส้นเรื่องอารมณ์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้เราจูนกันง่าย
ใช่ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
เวลาเขามาบรีฟเราเนี่ยทำให้เราเข้าใจง่ายว่าผู้กำกับคนนี้เขาต้องการอะไร
อืม อืม
เพราะว่าเขาแบบมาบิวอารมณ์ตาลเองเลยทุกอย่างเพราะว่าชีวิตนางเอกเนี่ยความจริงแล้วก็ค่อนข้างจะมีในโหมดของดราม่าด้วย
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วเรื่องราวของตัวนางเอก character เป็นยังไงครับ
character นางเอกก็ความจริงแล้วเขามีปมหลังในเรื่องของคุณพ่อนะคะก่อนที่จะมาเจอพระเอกเพราะว่าคุณพ่อเขาเสียชีวิต
ครับ
แต่คุณพ่อเขาเนี่ยเป็นคนที่รักการถ่ายภาพ เรื่องก็จะเล่าเรื่องผ่านการถ่ายโปสการ์ดถ่ายภาพแล้วก็ส่งแลกกับพระเอก
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วพระเอกมาจากไหนครับ เราถึงส่งแรกกับเขา
พระเอกคือตัวนาทีเนี่ยเขาจะอยู่ที่กระบี่นะ
ครับ
ค่ะ
คะเขาก็
นาทีอยู่กระบี่
ใช่นางเอกที่น่านค่ะ
ส่วนเรานางเอกอยู่น่านโหกระบี่กับน่านเหนือกับใต้
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่คือความต่างที่ทำให้คนสองคนเนี่ยนะคะมาพบกันโดยมีสื่อสำคัญคือโปสการ์ด
นี่คือความต่าง
ใช่ค่ะ
อันว่าด้วยภาพถ่ายที่ถ่ายส่งไปให้กันและกัน
อืม ครับ
นะฮะ
แล้วนางเอกกับพระเอกเจอกันได้ยังไงครับ
ก็พอคุณพ่อเราเสียชีวิตเนี่ยเราก็ตัดสินใจกับคุณแม่นะคะว่าจะขายกล้อง
ครับ ครับ
พอพระเอกเนี่ยได้กล้องไปเขาก็ถ่ายรูปพอเราเห็นว่าพระเอกเขาถ่ายรูปอะไรเงี้ยเราก็อยากจะส่งภาพที่คุณพ่อเราเคยถ่ายเราหรือว่าถ่ายสถานที่ต่างๆในจังหวัดน่านเนี่ยไปแลกเปลี่ยนกันเราก็ส่งไปพร้อมกับบรรยายว่าเรามีความรู้สึกยังไงกับสถานที่นี้ตรงนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นการ
ครับ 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 อืม ครับ
ในเชิงการท่องเที่ยวของจังหวัดน่านด้วย
ค่ะ
อ๋อ
รวมถึงผ้าสิ้นที่เราใส่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าที่บ้านของนางเอกก็ทอผ้า
ครับ อืม
ใช่
ก็เป็นเหมือนการสนับสนุนการท่องเที่ยวของจังหวัดน่านด้วย
ใช่ค่ะแล้วว่า
สื่อให้เห็นถึงศิลปวัฒนธรรมว่าเขาทอผ้าเขามีลายผ้าของเขาโดยเฉพาะด้วย
ใช่
ครับผม
ค่ะ
ใช่ผ้าที่ตาลใส่ในเรื่องก็จะแบบ70 ปี100 ปีอย่างเงี้ยค่ะที่ตาลใส่กับคุณแม่
คันไหมครับเวลาใส่
โอ้ยรู้สึกแบบ
เขาได้ซักไหม70 ปี100 ปี
<chuckles>
คือมันน่าเป็นความภาคภูมิใจมากกว่านะ
อ๋
ใช่ค่ะพี่
คะ นะฮะเข้าประเด็นหน่อยเข้าประเด็นเรื่องหน่อยนะฮะ
อแม่ผมไม่มองมุมอะไรของผมเนี่ย
อยู่ที่คนมองค่ะอาจารย์ว่าเขาจะมอง่ไปในมุมไหนแง่ไหน
ใช
นั่นแหละครับ
ตอนนี้ที่น่าสนใจก็คือว่า น้ำตาลมาเล่นกับแบลลี่เป็นเรื่องแรกด้วยมาแสดงภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้แสดงร่วมกับแบลลี่เนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้ยต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นถึงแม้ว่าจะเป็นนักแสดงในสังกัดช่องสามเหมือนกันแต่ว่าเราไม่เคยเจอกันเลย
ครับ อืม
เพิ่งมาเคยเจอกันเพราะว่าเรียนที่ภาพยนตร์ที่มอรังสิตด้วยกันแล้วก็มีโอกาสได้มาแสดงหนังเรื่องนี้ของสายป่านอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ ครับ
ก็แบรี่เขามีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้วในเรื่องของการแสดงอะไรเงี้ยค่ะทำให้เวลาเรามาสื่ออารมณ์เพราะว่าฉากแรกที่เราต้องเจอก็เป็นฉากที่ต้องจบเลย
อืมคือ
คิวก็เรียกคิวแรกของการถ่ายทำ
<laughs> คิวแรกเลย
คิวแรกคือเอาซีนจบขึ้นมาถ่ายก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ
ใช
นี่เป็นความยากอย่างหนึ่งของการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ
่ ใช่
คือ
อาจารย์
เพราะเราไม่มี background
ผู้แสดงต้องบิ้วอารมณ์อ่ะแล้วต้องรู้ที่มาที่ไปก่อนด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วซีนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ซีนนั้นก็ผ่านไปด้วยหลายอารมณ์เพราะว่านางเอกเนี่ยเขาถ่ายภาพปู่ม่านย่าม่านคือภาพกระซิบรักซึ่งเป็นภาพที่ดังมากๆในจังหวัดน่าน
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วภาพเนี้ยเป็นภาพที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้พระเอกตัดสินใจมาหานางเอกที่นี่
อืม อ
อะไรเงี้ยืค่ะ
ม
แล้วเราก็มาเจอกันตรงนั้นแล้วพระเอกก็มาสารภาพว่าชอบเราอะไรเงี้ยค่ะมันมีหลายอารมณ์มากอารมณ์คิดถึงพ่ออารมณ์อึ้งที่ไม่คิดว่าพระเอกจะมาหาเราจริงๆ
อืม อ่าฮะ
ค่ะ
อืมแล้วหนังเรื่องนี้มีความโดดเด่นยังไงครับกับภาพยนตร์เรื่องโปสการ์ดอย่างที่เราได้ไปเราไปแสดงมาเรารู้สึกยังไงกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ตาลว่าการสมัยเนี้ยการเขียนโปสการ์ดการเขียนจดหมายอะไรแบบนี้มันเป็นอะไรที่เราไม่ได้พบเห็น
ครับ
ในตอนนี้แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเล่นไลน์พูดคุยกันอะไรเงี้ยค่ะมันไม่ใช่ความโรแมนติกในสมัยก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่การหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเล่าเรื่องผ่านโปสการ์ดผ่านรูปถ่ายซึ่งเราเองก็ไม่รู้เลยว่าผู้ชายคนนี้จะดีเหมือนคุณพ่อเราที่เราอยากได้อยากมีความรักกับผู้ชายแบบพ่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แล้วผู้ชายก็แค่ส่งรอยยิ้มมาให้เราเพราะว่า
ใช่
อืม
เพราะว่าอะไรต้องดู
เพราะอะไรต้องดูครับ
มัน มี subtext ของผู้ชายคนนี้
ใช
ที่เขาจะไม่
่
เขียนโปสการ์ด
ไม่ตอบเลย
ด้วยตัวเองแต่เขาจะมี
ครับ เขาไม่เขียน
วิธีเช่นอาจจะเขียนเป็นแบบว่าตัวการ์ตูนส่งมาบ้าง
กว่าอ๋อ
เออรอยยิ้มอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมอาจารย์วาดก็มีส่วนร่วมในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมแอบเห็น
มากๆ
ค่ะก็คือไป ในลักษณะของการถ่ายทำเนี่ย เราก็ไปในการควบคุมไปช่วยดูแลแล้วก็ไปช่วยเหลือในส่วนที่เหมาะสมเช่นบางทีไปติดต่อสถานที่หรือว่าเราต้องพูดคุยเพื่อที่จะขอความอนุเคราะห์จาก
ครับ
เทศบาลจังหวัดน่านเช่นขอรถดับเพลิงมาทำฝนตก
ครับ ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้ก็เลยมองว่าอาจารย์ไปร่วมกับนักศึกษาด้วยเนี่ยก็จะทำให้การถ่ายทำเนี่ยดำเนินลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วย
อืม ก็เรียกได้ว่าเป็นที่ปรึกษาของกองถ่ายด้วย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ผมแอบเห็นภาพเบื้องหลังของกองถ่ายมาเป็นแบบทยอยทยอยมาตอนที่เขาถ่ายทำเนี่ยกองถ่ายกองนี้ไม่เหมือนกับกองถ่ายนักศึกษาธรรมดาเลยครับเป็นเหมือนกับกองถ่ายที่ยิ่งใหญ่มีณเดชน์มีน้องน้ำตาลมีสายป่านเป็นผู้กำกับโอ้โหเรียกได้ว่าคนเนี่ยล้นหลามเลยตอนที่ไปถ่ายครับเราความรู้สึกของเราคือรู้สึกว่านี่คือกองหนังใหญ่หรือว่าเป็นแค่กองหนังสั้นของนักศึกษาครับ
คือพอไปถึงสถานที่นะคะ
อ่าฮะ
เอ๊ะ นี่คือแบบเครื่องมือเอยคนเอยคือแบบ40คนได้
ครับ
ค่ะ
ค่ะที่อยู่ที่นั่นอะไรเงี้ย
ครับ
และนักแสดงนอกเหนือจากตาแล้วก็ยังมีพี่ฝันมีอวอซึ่งทุกคนก็เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่หมดเลยอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่า
อืม ครับ
อลังการมากๆเฮ้ยยังคุยกับเพื่อนเลยว่าเพื่อนเพื่อนสุดยอดมากๆเลยอ่ะนี่มันไม่ใช่หนังเล็กๆแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าความรู้สึกเรารู้สึกแบบเหมือนเป็นการถ่ายทำหนังใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ฮะ ใช่ ครับ
ค่ะ
เพราะดูจากอุปกรณ์ดูจากทีมงานก็ถึงว่าทีมงานเป็นแค่นักศึกษาแต่เป็นนักศึกษาปี4ปี5แล้วที่
ใช่
ผ่านประสบการณ์การทำหนังมา
ใช
ส่วนหนึ่งแล้วก็ใช้กล้องนี่เป็นกล้องเลสด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
่
ค่ะใช่ค่ะเราไปกันด้วยกองถ่ายที่มีจำนวนมากเพราะว่าเราใช้กล้อง2กล้องถ่ายไปพร้อมกันเพื่อประหยัดเวลาในการถ่ายทำและเราก็ต้องการให้ผลงานภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้ออกมาเป็นคุณภาพที่ค่อนข้างดีนะคะหรือว่าดีเลย
ครับ อืม ครับ
เนื่องจากว่า อธิการบดีของเราคือดร.อาทิตย์อุไรรัตน์เนี่ยได้รับ
ครับ
การยกย่องให้เป็นคนดีศรีน่านเพราะว่าอธิการบดีเนี่ยได้เกิดที่จังหวัดน่านนะคะเราก็เลยอยากจะทำให้จังหวัดน่านกับมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยมีผลงานร่วมกันเพราะฉะนั้นภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้จึงถือว่าจะเป็นการทำให้เราเห็นจังหวัดน่านในมุมมองที่สื่อให้เห็นถึงวัฒนธรรมความสวยงามและใน
อืม ครับ ครับ
ใช่
ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ผูกเรื่องราวให้สอดคล้องไปชูสิ่งที่สำคัญของจังหวัดน่านอย่างเช่นกรณีไปถ่ายในวัดภูมินทร์นะคะแล้วก็ภาพกระซิบรักซึ่งเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่มีชื่อเสียงมากของจังหวัดน่านด้วย
ครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีความยาวกี่นาทีครับอาจารย์
น่าจะไม่เกิน30นาทีนะคะอยู่ที่ประมาณ 20 นาทีนะคะ
ไม่เกิน 30 นาที แล้ว
ค่ะ
ผมได้ข่าวว่าจะมี วิทยานิพนธ์ของแบรี่ด้วย
ค่ะมันมีโครงการพ่วงทั้งหมดเนี่ย3โครงการนะคะนั่นก็คือนี่คือโครงการแรกแล้วก็จะต่อมาอีก2โครงการนั่นคือภาพยนตร์สั้นอีก2เรื่องที่จะตามมาด้วย
ครับ อืมเกี่ยวกับน่านไหมครับหรือว่ายังไง
ก็รอติดตามกันต่อไป ค่ะเกี่ยวข้องกับจังหวัดน่านด้วย
ก็คือสองโครงการก็คือจะมีแบรี่
คือโจทย์ของภาพยนตร์เนี่ยนะคะก็คือว่าเราจะมีการคิดพล็อตเรื่องนะคะแล้วก็ไปถ่ายทำโดยเน้นที่จังหวัดน่านแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะมี
ครับ
location อื่นประกอบไปด้วยค่ะ
ครับ ทำไมเราไม่รวมสามเรื่องนี้เป็นหนังใหญ่ฉายลงเลยล่ะครับอาจารย์
คือการทำหนังสั้นน่าจะเหมาะกับความเป็นนักศึกษามากกว่า
เป็นหนังสั้น 3เรื่องอาจารย์
นะคะ คือถ้ามองถึงเนี่ยเราให้นักศึกษา3คนเนี่ยมาทำหนังเนี่ยนะคะเท่ากับมี3เรื่อง3เรื่องนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นรูปแบบของการคิดแล้วก็มีความเบ็ดเสร็จสมกับที่เรียนทางด้านภาพยนตร์มาเพราะว่าเวลามาเรียนที่สาขาภาพยนตร์เนี่ยนะคะเราจะเน้นภาคปฏิบัติให้นักศึกษาทำหนังสั้นเป็นหลัก
ครับ ครับ ครับ
ส่วนสเกลของการทำหนังใหญ่เนี่ยมันเป็นขั้นตอน advance คงต้องให้นักศึกษาเนี่ยนะคะเขาไปพัฒนาต่อ
ครับ ครับ
ในอนาคตต่อไปค่ะ
ถามน้องน้ำตาลดีกว่าว่าส่วนที่เรามาเรียนปีหนึ่งของสาขาภาพยนตร์เนี่ยเราได้เห็นอะไรของสาขาภาพยนตร์บ้างครับ
ค่ะ ที่เห็นเลยก็คือนักศึกษาทุกคนนะคะตั้งแต่ปีหนึ่งคืออย่างที่เราไปออกกองกับสายป่านเนี่ย
ครับ
น้องๆปีหนึ่งก็มีแล้วเรารู้สึกว่าความสามารถของเขาเกินตัว
อ่าฮะ ครับ
ดังนั้นความสามารถของเขามาตรงไหนแน่นอนทุกคนมีความฝันทุกคนมีความกระตือรือร้นที่จะทำแต่ว่าประสบการณ์ที่ได้ก็คือได้จากมหาวิทยาลัยรังสิตคือคณะของเราเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกค่ะว่าคณะของเรานี่เน้นปฏิบัติ
ครับ ครับ
ดังนั้นน้องๆทุกคนมีสิทธิ์ได้ออกกองมีโอกาสได้ทำหนังสั้น
ครับ
ดังนั้นเขาจะสามารถดึงเอาประสบการณ์เหล่านี้มาใช้ได้ตาลว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ
แล้วส่วนตัวของตาลเองเนี่ยตาลถ้าสมมติจบภาพยนตร์เนี่ยถ้าสมมติเราไม่ได้เป็นนักแสดงเราอยากเป็นตำแหน่งไหนในกองถ่ายอะครับ
ค่ะ ความจริงแล้วตาลอยากเป็นหลายอย่างมากแต่ว่า อย่างผู้กำกับก็อยากเป็นแต่ตาลเนี่ยถนัดในเรื่องของการเขียนบทมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะเรามีความรู้สึกว่า
ครับ อืม
เหมือนเราอ่านหนังสือเยอะอ่านหนังสือเยอะแล้วตาลเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวชอบพูดชอบคุยชอบรู้จักคนดังนั้นเราจะมีเรื่องในหัวเยอะ
ครับ อืม
ก็อยากจะเป็นอะไรที่เราสามารถเขียนเป็นตัวหนังสือแล้วให้ผู้กำกับถ่ายทอดออกมาเป็นภาพได้อะไรเงี้ยจะมีความสุขมาก
อืม แต่ถ้าเราเขียนเองและกำกับเองภาพนั้นจะออกมาสวยมากกว่าเดิมนะครับ
ๆทำไมคะพี่
อันนี้อาจจะเป็นโปรเจกต์ในอนาคต
ใช่
นะคะต่อไป
ใช่ครับไม่เพราะว่าบางทีเนี่ยคนที่เขียนบทคนหนึ่งกับคนที่กำกับคนหนึ่งบางทีเนี่ยใช่คือเราเขียนไว้เราอยากได้เป็นภาพอย่างนี้ถ้าเราได้กำกับเองเราได้บอกตากล้องเราได้ดูแลตรงนั้นเองอาจจะแบบเป็นภาพยนตร์ที่สวยงามออกมาภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
<laughs> มองภาพไม่เหมือนกัน ค่ะ ค่ะก็หวัง
แล้ว หวังอย่างนั้นใช่ไหม
<laughs> หวังอย่างนั้น
ค่ะ
หวังอย่างนั้น
เถอะ
แต่คิดว่าคงจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตแน่นอน
แหม
ค่ะ
โอ้น่าจะมีแววใช่ไหมครับอาจารย์จากที่อาจารย์ดู
ค่ะ เพราะว่าเขาเรียนปีหนึ่งไงนะคะพอเรียนปี2ปี3ก็จะมีภาคปฏิบัติวิชาปฏิบัติก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าต้องทำให้คนในกลุ่มยอมรับเช่นเสนอบทแล้วก็เสนอตัวเองที่จะเป็นผู้กำกับ
ครับ อืมสักวันหนึ่งพี่จะกลับมาดูผลงานของตาล
ผลงานภาพยนตร์สั้นนะคะของน้ำตาลค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะพี่
แล้วพี่ก็หวังว่าน้ำตาลจะได้รางวัลบ้างในการกำกับเองเขียนบทเอง
ค่ะก็ กำลังรอโปรเจกต์อยู่ตอนนี้ค่ะแต่ว่ามีเรื่องอยู่ในหัวบ้างแล้วตอนนี้ก็กำลังรอโอกาส
อืม มีเขียนบ้างหลายๆเรื่องมีเขียนบ้างไหมครับ
มีค่ะเขียนไว้แล้วแล้วก็อย่างกับกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะเขียนไว้อย่างเช่นในเรื่องของยาเสพติดในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เพียงแค่รอโปรเจกต์มาว่าถ้ามีโปรเจกต์ในการแข่งขันนี้อะไรเงี้ยค่ะเราก็พร้อมที่จะถ่ายทำ
อ่าฮะ อืม อืม พี่แนะนำนะเขียนแล้วทำเลย
ทำไว้ก่อนนี้อะคะ
ทำไปเลยแล้วก็เดี๋ยวพอมันจะมีมาเองแหละเวลาไอ้พวก เวทีการประกวดเนี่ยมันจะตามเองโดยที่เราแบบไม่ได้ตั้งตัวหรอกแล้วเราก็มาแบบเชื่อมเรื่องเอาบางทีก็ไปพากย์เพิ่มอะไรเงี้ยเอา
เอออ๋อ
คือการประกวดมีหลายแบบอะค่ะบางเวทีก็คือมีโจทย์มาให้บางเวทีก็คือไม่ได้กำหนดโจทย์ส่ง
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่โบ๊ทแนะนำก็คือว่าถ้ามีเวลาและมีจังหวะที่เหมาะสมก็สามารถผลิตภาพยนตร์สั้นเอาไว้แล้วก็ส่งประกวดในบางเวทีที่เขาไม่ระบุโจทย์นะคะ
ค่ะแต่ว่า ตอนนี้คือสิ่งที่เป็นตัวการสำคัญเลยก็คืองบประมาณเพราะว่าส่วนใหญ่
อ่าฮะ
อืม
แล้วนักศึกษาที่ส่งหนังสั้นเนี่ยก็จะใช้งบประมาณส่วนตัวพอส่วนตัวเสร็จแล้วปุ๊บเราส่งนี้เราส่งโครงการนี้เราได้รางวัลมาก็เป็นทุนในการทำในเรื่องต่อไปดังนั้นเพื่อนๆส่วนใหญ่เขาก็จะลงมติว่างานไหนที่เราคิดว่าเอ้ยชัวร์แล้วเราสามารถเห็นแววว่าเราน่าจะได้รางวัลอะไรเงี้ยเขาจะตัดสินใจ
ครับ อืม อืม
อืม
ทำในส่วนนั้นก่อนมากกว่า
เพราะการออกกองถ่ายแต่ละทีเนี่ยใช้งบประมาณเหมือนกันนะ
ได้ ม
ใช่มันมี
ครับ
าก
budget ที่ต้องใช้ประกอบกับการถ่าย
<chuckles>
ไม่ใช่ว่าจะถ่ายหนังกันง่ายๆแบบว่าอ่ะ
ทำ อืม
เอากล้องดีได้มามีก็จริงถ่ายก็ต้องใช้เงินในการซื้อข้าวซื้อน้ำ
ใช่
อืม
บางทีต้องติดต่อสถานที่อาจจะต้องเช่าสถานที่ด้วยซ้ำ
ใช่
ค่ะ
ไหนจะ prop เพิบอีก
อันนี้เรากลับมาที่ภาพยนตร์สั้นเรื่องโปสการ์ดให้น้ำตาลลอง สรุปให้ผู้ชมได้รับรู้ว่าภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าติดตามบ้างนะคะ
ค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องโปสการ์ดนะคะแน่นอนเลยนะคะผู้กำกับของเราสายป่านพิญญานะคะก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นฝีมือในการแสดงของเขาไปแล้วนะคะลองมามองในเรื่องของมุมภาพในเรื่องของความคิดจินตนาการในการเป็นผู้กำกับดูนะคะและแน่นอนเลยก็คือเสน่ห์กลิ่นอายของจังหวัดน่านนะคะจังหวัดน่านถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวัดเล็กๆนะคะแต่ว่าก็ขลังไปด้วยมนต์เสน่ห์หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นผ้าหรือภาพกระซิบรักนะคะ
อืม
ที่เราจะสามารถเล่าเรื่องผ่านโปสการ์ดที่ส่งไปหาพระเอกในเรื่องนี้นะคะแล้วเรื่องนี้เนี่ยเราจะได้เห็นความรัก
อืม
ความโรแมนติกในรูปแบบของการเขียนการส่งโปสการ์ดหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ติดตามภาพยนตร์เรื่องสั้นด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ภาพยนตร์สั้นเรื่องโปสการ์ดต่อไป
ภาพยนตร์สั้นเรื่องโปสการ์ดค่ะ
ค่ะ
อืมรับรองนะว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าเต็มอิ่มเลยสายป่านนี่เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการแสดงมานักต่อนักเลยภาพยนตร์นี่เขาเล่นมาเป็นแบบว่าหลายต่อหลายเรื่องแล้วนี้ได้กำกับครั้งนี้เนี่ยรับรองได้ว่าสนุกแน่นอนแล้วก็ไ
ใช่
ค่ะ
ด้นักแสดงมืออาชีพ2คนด้วย
ก็เรียกว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่น่าติดตามเพราะว่ามันเป็นภาพยนตร์สั้นที่สายป่านกำกับเป็นเรื่องแรกด้วยแล้วก็เป็นภาพยนตร์สั้นเรื่องแรกที่น้ำตาลกับแบรี่นะคะ
ครับ ครับ มาเล่นด้วยกัน
แสดงร่วมกันด้วยเป็นพระเอกและนางเอกนะคะ
ก็น่าจะหาดูได้ง่ายนะเวลาถ่ายเสร็จแล้วตัดต่อเสร็จแล้วเพราะน่าจะมีการโปรโมท
ก็ที่แน่นอนนะคะที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ย
พอสมควรเลยครับ ครับ
คงจะเป็นแหล่งเผยแพร่ที่ดีของภาพยนตร์เรื่องนี้ในอนาคตต่อไปค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องน้ำตาลและก็อาจารย์ว่าวิมลมากนะครับสวัสดีครับ ช่วงหน้าครับผมมีข่าวๆของวงการภาพยนตร์มาอัปเดตกันเช่นเคยครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะครับ